สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการหาหน่อไม้คือเก่าล่ะครับ EP ก่อนๆ ก็พาไปหาหน่อไม้อีกกอหนึ่งครับ EP นี้ก็มาหาอีกกอหนึ่งนะครับ การหาหน่อไม้เพื่อเอาไปถนอมอาหารนะครับ เตรียมไว้ยามมันบ่มีแล้ว หน่อไม้เฮาก็ในการหารอบที่นะ เฮาก็หาวิธีการหานะครับ ก็คือเว้าในก่อนๆ นะครับ มันก็ต้องหาอยู่กลางกอ เพราะว่าถ้าเฮาหานอกกอ มันก็สิบ่แพร่พันธุ์ เฮาก็ได้หน่อไม้ หน่อเลือกเอาแต่หน่อยาวๆ มันแหละครับ ตัวสั้นเฮาก็บ่เอา ปล่อยให้มันยาวไป เพราะว่าเฮาหาล็อตนี้ มันมีหลายพอได้ใช้ ไว้หาเทื่อหน้านำอีกครับ ก็ค่อนข้างจะหายากแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันที่มันเกิดอยู่กลางกอ ผู้หาเพิ่นก็วนซ้ายวนขวาซะแล้ว สิเอาท่าใดดี สิเอาทรงใดดีเนาะ เพราะว่ามัน เราจะสิงัดทั้งงัดได้สะดวก แล้วเสียบ แทงจึกจึกจึก งัดทั้งงัด ได้แล้ว เอาหน่อที่สองอีกต่อไปนะครับ เฮาก็หาไปเรื่อยๆ นี่ละ มีปลูกไว้ ขยายพันธุ์เอง แล้วเฮาก็สิหาธรรมชาติแหน่ หาเองแหน่ เมนูนี่เตรียมการไว้แล้วครับ นี่ลำอีพุกนะ คิดว่าเมนูแลงมื้อนี้นี่สิแกงหน่อไม้ใส่ลำอีพุก ส่วนที่เหลือก็สิยำเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เตรียมเก็บเป็นของฝากของต้อนให้พี่ให้น้องในอนาคตข้างหน้านะครับ นี่ก็มาเบิ่งกอสุดท้ายนี่กำลังปลูกใหม่ ยังบ่ทันงามปานใดดอกครับ นี่เพิ่งขึ้นหน่อหนึ่ง โอ้ย ชั่งใจอยู่ เอาดีบ่ดีเนาะ ว่าซั่น